ข้อนี้มันต้องตอบว่าอะไรกันเนี่ย เมื่อวานก็อ่านหนังสือมาแล้วทำไมจำไม่ได้สักทีเนาะ พี่เอก พี่เอก
ฮะอะไรอะ
ข้อเนี้ยมันตอบว่าอะไรอะ
เฮ้ยพี่ฝนก็ทำเองดิถามอีกแล้ว
ก็มันจำไม่ได้เฮ้ยพี่เอกครูไปแล้วครูไปแล้ว
เออ อ้าวเขารีบไปไหนของเขาอะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกตอนนี้เราสอบเสร็จแล้วว่ะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าไหมอะ
ตอนนี้เลยเหรอยังไม่เที่ยงเลยนะ
ก็มันหิวแล้วนี่นาเอาไปไม่ได้แล้วเห็นไหมชักช้าอยู่นั่นแหละครูมาแล้ว
เฮ้ยคุณครูเขารีบมากเลยอะวิชาภาษาอังกฤษอะพี่ฝน
วิชาภาษาอังกฤษโอ้ยวิชานี้ต้องสอบอีกแล้วอะดิเฮ้ย
โอ้ ย
พี่เอก
อะไรอะ
ทำไมอยู่ดีๆท้องฟ้ามืดเอาแล้วเพื่อนไปไหนแล้ววะ
เอออ้าวเพื่อนหายไปเฉยเลย
โอ้อยู่ดีๆเพื่อนข้างหลังเราหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยข้างนอกเขาเปิดไฟเลยอะเอ้ยมันไม่ใช่แค่ทั้งห้องเราอะหายไปทั้งเมืองแล้วว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เอกมันต้องมีอะไรทะแม่งทะแม่งแล้วล่ะตามมาเร็ว
อ้าวแล้ว พี่ฝนจะไปไหน
ก็ไม่รู้ดิต้องไปดูต้องไปดู
โอ้ย
มาเร็วมาเร็วเข้าเฮ้ยดูเหมือนว่าเดี๋ยวนะทั้งโรงเรียนไม่มีใครอยู่เลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้พี่เอกมองไปนอกหน้าต่างก็ไม่เห็นใครเดินอยู่ในเมืองแล้วนะ
เอาไงดีอะ
ไม่รู้พี่ฝนจะรีบไปไหนใจเย็น
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยพี่เอก
อะไร
มันอะไรน่ะตัวฟ้า
ตัวฟ้าฟ้าไหนต้นเสาไฟฟ้าเหรอ
นี่มันตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะมันโอ้โหพี่เอกดูดิตัวฟ้าเดี๋ยวนะขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยได้เปล่า
เฮ้ยไม่ดีหรอกพี่ฝนจะเข้าไปทำไม
พี่เอกแล้วโบกับปุ๊กปิ๊กมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
บู เราก็อยู่นี่ต้องนานแล้วนะนุช
มาเร็วมาเร็วตามมา
พี่ฝนอย่าเข้าไปเลย
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรกันแน่เนี่ยตัวสีฟ้าปากแดงๆตาปนๆอย่าบอกนะว่ามันคือไอ้เจ้าตุ๊กตาดังๆตัวนั้นน่ะ
ตุ๊กตาอะไรอะ
ตุ๊กตาป๊อปปี้ฮักกี้นะ
ฮะ
ป๊อปปี้อะป๊อปปี้
ใช่เหรอ
ใช่ดิหน้าตาเป็นแบบเนี้ยแต่แบบว่าพี่เอกอย่าบอกนะว่าที่คนทั้งเมืองแล้วก็เพื่อนๆเราหายไปอ่ะเขาจะกลายร่างเป็นตุ๊กตาหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้อย่าเข้าไปเลย
เดี๋ยวขอสำรวจดูหน่อยเฮ้ยพี่เอกดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสงสัยขอเข้าไปดูอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยอย่าเข้าไปเลยเดี๋ยวมันทำร้ายเรา
เฮ้ยพี่เอกจริงๆด้วย มันน่าจะเป็นคนในเมืองนะ
บู
แล้วก็โดนจับมาทำตุ๊กตาแน่นอนเลยอะ
นุชนี่ก็วิ่งไปเรื่อยเลยพี่เอกห้ามก็ไม่เชื่อ
เฮ้ย เอาไงดีอะพวกเราไม่ได้การแล้วอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กโบพี่เอกเราจะต้องช่วยเขานะ
แล้วเราจะไปช่วยเขายังไง
ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปสำรวจในเมืองก่อนนี่ไงเฮ้ยรถคันนี้มันมีจีขึ้นมาเลยอะ
ใครตั้งไว้นี่รถครูใหญ่ไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วมันอาจจะเป็นเบาะแสบางอย่างที่เราจะต้องแก้ไขก็ได้
แล้วพวกนี้เราจะปล่อยเขาไว้อย่างนั้นใช่ไหมดูใส่ตูดดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ไม่รู้เหมือนกันหน้าตาดูแปลกๆเอานี่ไงครูใหญ่
อ้าว แล้วทำไมครูใหญ่ยังเดินอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
แสดงว่าครูใหญ่เขาต้องตั้งจีไว้ให้เราแน่นอนเลยอะแล้วก็ให้เราเข้าไปสำรวจในเมืองอะ
ระวังรถชนโอ้โหขับดีๆ
เฮ้ยเรื่องมันชักเริ่มทำแม่งชักเริ่มยังไงยังไงแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกไม่กี่ร้อยเมตรแล้วอะเราก็จะถึงแล้ว
อะไรพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันไอ้เจ้าจีอะมันนำทางเราไปอะ
เฮ้ยแก๊งยากุซ่าก็ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้พี่เอกเห็น
เฮ้ยแสดงว่าเพื่อนๆในห้องเรียนของเราในโรงเรียนของเราอ่ะจะต้องโดนจับมาไว้ที่นี่แน่นอนเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาแล้วไงเฮ้ยที่นี่มันคือที่ไหนอ่ะพี่เอกเดี๋ยวจอดรถก่อน
มันปกติมันเป็นสนามนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วโบทำไมไม่เดินเองอ่ะ
บูสงสัยโบจะกลัวนะพี่ฝน
แล้วปุ๊กปิ๊กนายเดินเองไม่ได้หรือไงต้องให้ฉันอุ้มเนี่ย
ฉันกลัวนุช
เอาพี่เอกไม่ตามพี่ฝนมาแล้ว
แล้วพี่ฝนจะไปไหน
ก็เข้าไปดูข้างในนะตามมาดิตามมาตามมา
ไม่ นี่ก็ดื้อจังหาแต่เรื่อง
เอาหน้าเอาหน้าบอกให้ตามมาก็ไม่ตามมาสักทีงั้นให้จูงมือแล้วเดินมาเองก็แล้วกันเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมัน
นั่นมันตัวอะไร
มีตัวอะไรโผล่มาอีกแล้ว
แย่แล้วสิเดี๋ยวนะพี่เอกเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่าเขาตามเรามาหรือว่าเขามีหลายตัว
พี่เอกไม่รู้เผลอๆอาจจะอยู่ข้างในนั่นแหละพี่ฝนอย่าเข้าไปเลย
ไม่ได้นะพี่เอกพวกเราจะต้องเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปช่วยเพื่อนๆของเราอะ
โอ้ยแต่โบหางหดหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยโรงงานแห่งนี้มันใหญ่มากๆเลยนะเฮ้ยมันน่ากลัวจริงๆเลยอะ
เฮ้ยแล้วจะเข้าไปทำไม
ต้องเข้าไปช่วยเพื่อนไง
ไม่รู้เลยว่าข้างในเพื่อนเราหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วพี่เอกนี่ไง ข้างในโรงงาน
มันอะไรเนี่ยของประหลาดประหลาดเหล่านี้คืออะไรกันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบว่าเฮ้ยมันมีควันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะแต่โรงงานเนี่ยมันเพิ่งโผล่มาแน่นอนเพราะปกติมันเป็นสนามฟุตบอล
ก็ใช่อะดิเอาไงดีอะเฮ้ยเดี๋ยวขอสำรวจอันนี้ก่อน
พี่ฝนจะเข้าไปไหนส่งเดชเดี๋ยวเธอ
เฮ้ยนิดนึงนิดนึงเฮ้ยพี่เอกดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะเป็นทางส่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
นุชอย่าเข้าไปเรากลัว
มันน่าจะเป็นเหมือนกับว่าโรงงานผลิตอ่ะมันเป็นสายพานแบบใหญ่มากอ่ะที่มนุษย์สามารถเข้าไปได้ด้วยอ่ะดูดิ
เฮ้ยพี่ฝนอย่าเข้าส่งเดช
นี่ไงนี่ไงเข้าแล้วก็ออกมาตรงนี้อ่ะ
ไปไหนแล้วเนี่ยนี่
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
พี่เอกอยู่ข้างหลังนี่ไง
ไปทำอะไรข้างหลังเรา
เมื่อกี้พี่เอกเห็นอะไรแวบๆอ่ะ
อะไรแวบๆหรอ
มาดูดีมา
อะไรแวบๆ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ว่า
ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะพี่เอก
มีพี่เห็นอยู่
ไม่เห็นจะมีแล้วนี่มันอะไรตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอ้ย
เฮ้ ย
นี่ไง
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 พี่เอกมันตามพวกเรามา
พี่เอกบอกแล้วว่ามี เอ้ย
เฮ้ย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 เป็นเพื่อนเราเปล่า
พี่เอกไม่รู้แต่พี่ฝนจะเข้ามาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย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 นี่ปุ่มอะไรอะปุ่ม power เหรอหยุดอะไรได้บ้างนะ
กด ส่งเดชอีกแล้ว
เข้าไปได้ไหมเนี่ย ช่วยด้วย
พี่ฝนจะวิ่งมั่ว
ช่วยด้วย
โห โบก็ตัวใหญ่พี่เอกมองไม่เห็น
พี่เอกเราต้องขังไว้ก่อนแล้วตรงนั้นมันมีอะไรอะเดี๋ยวมันมีกล่องอะไรไว้ขังได้หรือเปล่า
อะไร จะไปกดส่งเดชทำไม
เดี๋ยว
เอ้
เฮ้ย
ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ยอมหยุดอะเขาวิ่งตามพวกเราอะเอาไงดีอะ
ออกกันดีกว่าพี่ฝนโอ้ยพี่เอกอุ้มไม่ไหวแล้วโบตัวหนักมาก
หาทางออกจากที่นี่ก่อนทางไหนและทางไหนแล้วเนี่ยพี่เอกหาทางออกเร็ว
ไม่รู้มันออกยังไงอะ
ไม่รู้สิเราเข้ามาทางไหนก็ออกทางนั้นละมั้ง
ประตูมันมองไม่เห็นแล้วพอปิดไปแล้วมันก็แบบกลมกลืนกันไปหมดอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไงประตูเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวหาทางออกก่อนพี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ตรงนี้
เอ้ยโอ้ยตามมาติดๆเลยอะทำไงดีอะ
จะทำยังไงได้ล่ะเขาวิ่งตามไม่หยุดเลย
เอ้ยเอางี้ดีกว่าพี่เอกเอางี้เดี๋ยวพี่ฝนพาพี่เอกออกไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวพาปุ๊กปิ๊กแล้วก็บอออกไปทีละตัวนะ
อ้าว
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวอุ้มไปเร็วเข้าทำไงดีเนี่ยเอ้ย jetpack เลยก็แล้วกันเอ้ย
ฮะ เราจะไปกันทั้งอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วมันปีนขึ้นไปไม่ได้โบปุ๊กปิ๊กนายรออยู่ที่นี่นะวิ่งหนีไปก่อนโอ้โหหลายตัวเลยอะ
บู บู นุช นุชทิ้งเราทำไม
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาพี่เอกออกไปก่อนฮึบ
เอ้ย
พี่เอกอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนพาโบกับปุ๊กปิ๊กออกมารออยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ
อ้าวระวังตัวล่ะพี่ฝน
บอกให้รอไงรอดิรออย่าไปไหนแป๊บหนึ่งโบปุ๊กปิ๊ก
บ
อยู่ไหนเนี่ย
ู
ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก
เราอยู่ทางนี
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยตัวนั้นเงินก็ตามไม่ลดละเลยเดี๋ยวอุ้มก่อนอุ้มก่อนอันไหนแล้วจูงมืออีกเฮ้ยโบ
้
โบ
บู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 
โบอย่ากลัวโบอย่ากลัว
บู
เฮ้ยทำไงดีอะโบไม่ยอมออกอะโบจมดินไปแล้ว ปุ๊กปิ๊กมาเดี๋ยวฉันอุ้มนายเองมาเร็ว อุ้มเดี๋ยว jetpack บินบินบินเฮ้ย
นุช นุชนุชเลยประตูนุช
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงรอตรงนี้นะเดี๋ยวไปตามโบก่อนพี่เอกรอนี่นะ
เออรู้แล้ว
เอ้ยเหนื่อยเหนื่อยได้โบออกมาแล้ว
เฮ้ย โหยมากันเต็มเลยอะ
อุ้ยหลายตัวเลยอะหนีแล้วพวกเราเฮ้ยต้อง เอาชีวิตรอดแล้ว
เฮ้ย พี่ฝนจะวิ่งส่งเดชรอด้วย
หนีหนีหนีทางไหนทางไหนดี
นุชนุชเราอยู่ข้างหลัง
<laughs> ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยววิู่งเก็บปุ๊กปิ๊กก่อน
บ มาเอาเราไปด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปุ๊กปิ๊กรอเดี๋ยว
ขาเราสั้น
เดี๋ยวอุ้มมาแล้วอุ้ยเป็นภาระเหลือเกินมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วพี่ฝนโอ้ยมันตามกันมาแล้ว
เฮ้ยหนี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 สรุปว่าพวกนี้เป็นใครกันแน่เนี่ย
ไม่รู้ บู